Dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late. Now it's too late. I'm out of time. But I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars. The ones that ได้เวลาทํางานร้านแล้วค่ะคืองานร้านเนี่ยนะคะมันเหมือนกับแบบจะไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมคะคือแบบโอเคคุยกับลูกค้าสั่งของพอของมาแพ็คแต่จริงๆมันมีอะไรที่แบบยุ่หยิมจุกบจิกมากกว่านั้นมากค่ะคือจะต้องแบบทําบัญชีลงในคอมแล้วก็แบบมันก็ของหลากหลายลูกค้าก็ถามมาเยอะอะไรเงรี้ยมันทําให้เหมือนกับว่าวันวันเนี่ยมีแบบแทบจะไม่มีเวลาเลยค่ะเหมือนตอนเนี้ยทางานไม่ทันแล้ว คือนอนนอนเช้าก็มีแล้วอะค่ะ right ลูกแมวน้อยทั้ง3ตัวโตรเร็วมากๆเลยนะคะน้อง อีโลนาไอลสแล้วก็ไอวีคือตอนนี้ค่ะเริ่มจะดูหน้าตาออกแล้วนะคะเขาจะแบบมีความต่างกันอยู่ค่ะที่สีแล้วก็รูปหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ I t o o late I'm thinking of you I'm thinking of you I'm thinking of you, thinking of you. Wondering if you're thinking about me too Now it's too late now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars, the o n s t h a feeling. มาแอบ,บดูปะป่ากันค่ะอันนี้ห้องปะป่านะคะปะป่าเขาก็จะอยู่ท่านี้อ่ะตั้งแต่เช้ายันอาจจะยันเช้าของอีกวันเลยค่ะคือช่วงนี้ปะป่าก็งานยุ่งมากๆๆๆ เหมือนกันเลยค่ะคือกระดิกตัวไม่ได้กระดิกดูดใต้ตอนไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นค่ะซึ่งไปกินข้าวนอกบ้านยังไปไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าจะทํางานไม่ทานเอามันเป็นงานแบบเร่งอะค่ะจะเริ่มสร้างตึกกันแล้วอะค่ะของมาถึงที่บ้านค่ะของลูกค้านะคะก็กองกันเต็มหน้าบ้านนี่กําลังคิดว่าเราจะทํายังไงให้มีที่วางของหรืออะไรนะคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเช็คของแกะของอยู่ค่ะ แต่มันต้องหาที่วางหาห้องใหม่สักอย่างหนึ่งอ่ะไม่งั้นมันไม่ได้แล้วมันมันเละไปหมดเลยบ้าน Tik Tok the clock keeps ticking Don't know what I should do With me, I'm thinking of you. My mind filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are I miss you so bad, won't you come back to me I've got you ขับรถกันแบบไม่ดูน้ำมันอีกแล้วนะคะน้ำมันหมดค่ะเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน นี่ก็ยากเหลือเกินอุ้ยที่นี่ดีมากเลยค่ะให้ใช้พอยได้เท่ากับเราเติมน้ำมันฟรีใช้เลยค่ะ ถึงร้านซูมีนาทาโรแล้วค่ะเป็นร้านบุฟเฟ่เนื้อย่างนะคะซึ่งเลโออยากมากินเราก็เลยมากันค่ะ ร้านนี้นะคะถ้ามาวันธรรมดาตอนกลางวันนะคะจะถูกมากเลยตกประมาณ400กว่าบาทแต่ว่าถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยค่ะจะแพงก็เกือบพันบาทค่ะหัวหนึง่งก็ต้องใส่ถุงมือนะคะเวลามาตามแบบร้านเฟเฟ่ะค่ะ Wish you would right here with thinking you ลิณนาะนี่คงจะกินข้า,ขาวข้าวคะลีข้าวแกงกะหรี่ค่ะเดี๋ยวตักให้ลินาะน Tick -tock, the clock keeps ticking i don't know what i should do and i wish you'd be right here with me my mind's filled with pictures of when we used to dance but now i don't know where you are. I miss you so bad. Won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances. I know that I am too late. I'm thinking of you. I'm thinking of you. I'm thinking of you. I'm wondering if you're thinking about me too. Now it's too late. เนื้อเนี้ยค่ะคือเนื้อที่ได้อ่อชอบนะคะ โอ้โหไปเอาของให้ยานาะแปบ๊บเดียวกลับมาแบบจะไหม้ซะละค่ะไฟแรงไอโอนี่ไม่กนะินนะอย่างึดินะคะกินแบ่นี้อันนี้มันเหมือนกระแฮมมาค่ะแต่ไม่ใช่รีดดำเลยอดำเร็วมากเลยอะ่ะ มากอันนี้ทำเมี้ยงมากเลยตาล้ะน้ำจิ้มเนื้อย่างของร้านนี้อร่อยมากค่ะถ้าเกิดใครชอบพริกชอบอะไรขึ้นก็ไปใส่กระเทียมหรือพริกได้นะคะเขามีให้แต่ของบีเนี่ยไม่กินก็กินแค่นี้เพียวๆอ่ะ Thinking of you, thinking of you, thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time. รอบแรกนี้อาจจะมีความดำไปบ้างนะคะเพราะว่าไปเอาของให้ลีนะาอยู่ oh. นี่นะากินเร็วมากเลยเกินข้าวแกงกะหรี่หมดแล้วนะคะหนูกินอะไรอีกรอก,ก่อนนะถ้าจะกินขนมอะ่ะ ร้านนี้ขับทัวร์คนไทยมาเยอะมากเลยนะคะถ้ามาแบบในช่วงปกติที่ไม่ใช่โควิดเนี่ยคงได้เจอคนไทยที่เนี่ยแล้วค่ะต้องพักกินเนื้อไปก่อนนะคะพอดีนะเขาอยากจะกินสายไหมค่ะต้องมาทำให้เขาก่อน i still thinking of you. <laughs> <matter. laughs> <laughs> Died, you. อันนี้คือเนื้อหมักนะคะอร่อยที่สุดค่ะคือชอบสุดจะแบบนุ่มๆแล้วก็มีรสชาติ Take Don't I I wish know what should you keep be me Thinking of you, thinking of you, thinking of you, I'm wondering if you're thinking about me too. Now it's too late. นี่นะกินซอฟครีมใช่ไหมลูกอ่ะหนูจะทำหรือหนูจะถืออ่ะถือแล้วกันถือไว้นะคะเดี๋ยวมาทำให้ Thinking of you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  You have to put the wood here Put the wood here Now it's too late Now it's too late I'm out of time But I'm still Thinking of you My heart keeps on bleeding i have m i แล้วก็ที่นี่เขามีซูชิด้วยนะคะเราสามารถสั่งแล้วก็ไปวางแล้วเดี๋ยวเขาเอามาส่งค่ะเ mm hmm. นี่ค่ะร้านนี้มีจุดเด่นนะคะ mm hmm. เห็นไหมคะภาษาอังกฤษเด่นชัดมาก เพราะว่าร้านเนี้ยคนต่างชาติมาเยอะมากที่เมืองเนี้ยมันแบบมีคนต่างชาติเยอะค่ะเวียดนามบราซิลเต็มไปหมดเขาก็เลยมีภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะ ้อย่างร้านอื่นนะคะแต่ว่าเลโอเขาชอบกินเนื้อเน,นี่ยค่ะซึ่งไม่รู้ว่าที่ร้านอื่นมีไหมเลยมาแต่ร้านนี้ I'm mm thinking hmm. Thinking of you thinking of you thinking of you you're Wondering you thinking about Now we too still Pictures of when we used to dance, but now I don't. Oh, no, look. See, fine, okay, see, fine. I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances. I know that I am too late. I'm thinking of you. I'm thinking of you. I'm thinking of you. And if you're thinking about me too, now it's too late. Now it's too late. บอกว่าที่นี่มีคนไทยมานะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด u ับส r คร e ด้วยค่ะจ้นเน่ Thinking about me too. Now it's too late. I know it's too late. I'm out of time, but I'm still.